อ่ะ วันนี้คัสซีมาถึงแล้วลำที่สอง นี่เลย รอวันนี้ก็เท่ากับว่า <coughs> ยังไม่ได้ทำงานนะเดี๋ยวจะเริ่มทำวันพรุ่งนี้นะแต่ทำคลิปไปดูก่อนว่า คัสซีมาฮอดแล้วมาฮอดเราแล้ว มาถึงนั่นแหละ นี่นะ คัสซีมาแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ฮะ นี่เลย เจ้าของอู่ นี่นะครับ ซีไปยิงซ้ายเปลี่ยนซับในมา ทำความสะอาดมานิดหน่อย ก็มาถึงแล้ว วันนี้วันเสาร์นะ วันเสาร์นะมาถึงเย็นพอดีเลย แต่ยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวก็ซีลงไว้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเริ่มบรรเลงเพลงล็อกแล้ว นะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ทำก็เวลาก็เป็นประมาณเอ่อ สี่โมงเย็นแล้ว ตัวนี้นี่เป็นคัสซีไอตัวหน้าลิงนะ ไอตัวหน้าลิงนะฮีโน่หน้าลิงนะครับ เป็นฮีโน่หน้าลิงนะ หมายเลขมันจะอยู่แถบขวาตัวนี้ อ่าหมายเลขมันไอตัวหน้าลิงจะอยู่ขวา นี่นะกำลังลงเลย ก็ เดี๋ยวรอชมกันวันพรุ่งนี้ นี่ ก็เหมือนเดิมจะทำเป็นเอ่อ ซีรีส์เจ็ดร้อยใส่หัวขาวนี่นะฮะ ใส่หัวขาว เครื่องอยู่นี่นะนี่มาโล่งๆแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เวลากี่วันคัสซีลำนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวรอชมกันนะฮะวันพรุ่งนี้เริ่มปฏิบัติงาน คันที่สอง เสร็จนี้แล้วก็หยุดนะปีใหม่นะครับ รอชมวันพรุ่งนี้ฝากไว้ด้วยปูนปูน